สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าเด้อค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาเฮ็ดหยังกินจ้า จ้าสำหรับมื้อเมนูมื้อนี้ที่แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดก็คือตำบักหุ่ง แล้วก็ทอดตีนไก่กับปีกไก่นะจ้ะแม่น้องวุ้นก็ได้เตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเด้อจ้ะ นี่ค่ะ บักหุ่งก็ได้ฝานไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมาหมักไก่ทอดกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้า ก้า ไอ้บัดนี้ก่อนเราสิทอดไข่เนาะไอ้ทอดไก่เนาะจ้ะแม่น้องวุ้นสิมาส่ายข้าวก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าแม่น้องวุ้นได้นึ่งข้าวไว้จ้ะ นี่จ้าส่ายข้าวก่อนเนาะจั่งไปทอดไก่กันจ้ะ มื้อนี้ก็คือตำบักหุ่งกับทอดไก่เด้อจ้ะ ส่ายจ้ะ ข้าวร้อนๆจ้ะข้าวเหนียวร้อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะส่ายข้าวจ้ะคือข้าวค่ะ เก็บแบบนี้เด้อค่ะความร้อนมันจั่งร้อนอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปหมักไก่มาทอดกันเลยจ้า จ้าเราก็สิมาเริ่มหมักไก่กันเลยเนาะค่ะ รสดีจ้า ชูรสจ้า น้ำตาลนิดนึงจ้ะ นี่ค่ะ แป้งทอดกรอบโกกิจ้ะ ใส่แล้วก็ ขยำเลยจ้ะ แต่ละคนก็สิหมักบ่คือกันเด้อจ้าเฮ็ดบ่คือกันเด้อค่ะแต่ว่าของแม่น้องวุ้นแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดจั่งซี้สิบ่เอาแป้งใส่น้ำใส่แป้งใส่น้ำมันสินานสุกนานกรอบเด้อจ้า จ้าแม่น้องวุ้นก็หมักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทอดนำกันเลยเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นได้ตั้งน้ำมันไว้แล้วจ้าจ้าไปเบิ่งกันเลย จ้าแม่น้องวุ้นก็ตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะบัดนี้เราก็สิมาเอาไก่เราลงเลยเด้อค่ะไก่ที่เราหมักไว้เนาะค่ะเนาะนี่จ้าไปเบิ่งกันเลยจ้า ใส่ไก่ลงไปเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ทอดไฟกลางๆเลยจ้ะ จ้าเราก็สิทอดไว้แบบนี้จนมันเหลืองพู้นเด้อค่ะจั่งเราจั่งสิมาเอาขึ้นเนาะค่ะเนาะทอดไปเรื่อยๆไฟอ่อนไฟกลางๆแบบนี้ล่ะจ้ะบ่ต้องเปิดไฟแรงนะคะเด้อจ้าเบิ่งไปเรื่อยๆเลยจ้าทอดกันไปเรื่อยๆเลยเนาะค่ะเนาะ เริ่มเหลืองเราก็กลับเด้อจ้ะ กลับทางที่ว่าทันได้เหลืองลง ทอดไปเรื่อยๆจ้า ไก่ของเราก็เริ่มเหลืองแล้วเด้อจ้ะ ใกล้ได้แล้วจ้ะกลับเบิ่ง จ้า ใกล้เหลืองใกล้ได้แล้วจ้า เดี๋ยวไปรอเบิ่งกันต่อไปจ้า อีกประมาณจัก 5 นาทีก็สิได้แล้วล่ะค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว จ้า ไก่ของเฮาก็สุกเหลืองได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเอาขึ้นกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้า เอาไก่ขึ้นกันเลยจ้า ได้แล้วจ้า ไก่ทอดจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำมัน เฮาจะเอาไปจัดวางใส่จานเนาะจ้ะเนาะ จ้า ได้แล้วจ้า ปีกไก่ทอด ตีนไก่ทอดของเฮาจ้ะ ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ละจ้ะ ทอดสุกเรียบร้อยแล้วก็สิเป็นแบบนี้ละค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตำบักหุ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเฮาไปตำบักหุ่งต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้า มาตำบักหุ่งกันเลยจ้า แม่น้องวุ้นก็ได้ตำพริกไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้า เฮาก็มาเริ่มปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่บักนาวจ้ะ มะเขือเทศราชินีมันหวานเด้อจ้ะ แม่น้องวุ้นเลยมักซื้อมะเขือเทศอันนี้มาใส่เนาะจ้ะ เทิงเอามากินกับสลัดนำล่ะจ้ะ ชูรสจ้ะ น้ำตาลนิดนึงจ้ะ ปลาแดกก็คือเก่าล่ะจ้ะ ปลาแดกก็ใส่สองอย่างคือเก่า อันนี้โหน่งเด้อค่ะ อันนี้นัวจ้ะ ยั่วเลยค่ะ ยั่วเรียบร้อยแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยจ้ะ ตำน้อยๆจ้ะ ตำพอเสียดาย ตำหลายก็กินบ่หมดนะจ้ะ เสียดาย เฮ็ดส่ำเฮากินหมดจ้ะ ยั่วค่ะ ซิมเลยจ้า แซ่บแล้วค่ะ ยกโป้เลยจ้ะ แซ่บแล้วแม่น้องวุ้นก็สิกวาดเลยนะจ้ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตำบักหุ่งจ้ะ เมนูของเฮาก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสองเมนูแล้วเด้อค่ะ ส้มตำ ปีกไก่ ตีนไก่ทอดจ้า แล้วก็ข้าวเหนียวคือเก่าแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้า เรียบร้อยหมดแล้ว ไปกินนำกันเลยค่ะบัด จ้า สำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้กับข้าวเฮาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ